Doczilla สตรีมมิ่งสารคดีระดับโลกภาคไทย สมัครตอนนี้เดือนละ 79 บาท ที่ doczilla.com
กว่า 23,000 ปีก่อน ช่วงปลายยุคน้ำแข็งสุดท้าย เมื่อระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นกว่า 10 เมตร แนวปะการังหลายแห่งในมหาสมุทรของโลกล้มตาย ด้วยการตรวจสอบพวกมันในวันนี้ นักวิทยาศาสตร์กำลังรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ ตลอดประวัติศาสตร์ทางธรณีวิทยา เราจะร่วมเดินทางไปกับนักวิทยาศาสตร์ในการเดินทางเพื่อค้นหา สู่ South Pacific บนเรือ DP Hunter เรือสำรวจ DP Hunter จอดอยู่นอกชายฝั่งทางใต้ของตาฮิติ ภารกิจของมันคือขุดเจาะหาตัวอย่างของฟอสซิลปะการังที่ตายไปตอนปลายยุคน้ำแข็งสุดท้าย ท่อนขุดเจาะสูง 35 เมตร ตั้งอยู่บนดาดฟ้าหลังที่ออกแบบพิเศษเพื่อภารกิจนี้ แอ่งที่ท้ายเรือเรียกว่ามูนพูลช่วยให้เข้าถึงโลกใต้น้ำสำหรับนักวิทยาศาสตร์นี่คือการเดินทางผ่านเวลา ยิ่งพวกเขาขุดลึกลงไป ก็จะยิ่งมองเห็นไกลลงไปในอดีตมากขึ้น สถาบันสมุทรศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเบรเมนในเยอรมนี การเตรียมตัวสำหรับภารกิจระดับน้ำทะเลที่ตาฮิติดำเนินมานานหลายเดือนแล้ว การเดินทางนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของโครงการขุดเจาะมหาสมุทรแบบรวมกลุ่ม ซึ่งเป็นโครงการวิจัยระดับสากลล่าสุดจากทั้งหมด นอกเหนือจากเยอรมนีมีอีก 8 ประเทศที่มีส่วนร่วมทั้งหมดจะส่งของมารวมกันที่นี่ในเบรเมน อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์จะถูกบรรจุไว้ในกล่องและนำส่งสู่ตาฮิติทางทะเล ดร.โฮเกอร์ คูมานและเพื่อนร่วมงาน รับผิดชอบในการดูแลไม่ให้เหลือทิ้งอะไรไว้ข้างหลัง
เรานำทุกอย่างที่ห้องทดลองมาตรฐานในมหาวิทยาลัยต้องมี ตั้งแต่ดินสอจนถึงของเหลวทำความสะอาด จนถึงอุปกรณ์วิเคราะห์ที่ซับซ้อน ทุกอย่างที่เราคาดหวังในห้องทดลอง เราต้องการที่นี่ด้วยนะครับ
ผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพอากาศดึกดำบรรพ์ ดร.โทมัส เฟลิส กำลังตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงในสภาพอากาศ
มีคลังข้อมูลด้านสภาพอากาศที่แสดงให้เห็นว่าเขตร้อนได้เย็นลง และมีอื่นๆที่แสดงให้เห็นว่าอุณหภูมิในเขตร้อนยังคงที่ และไม่ได้รับผลกระทบจากภาวะโลกที่เย็นลงมากนัก เป้าหมายหนึ่งของการทำภารกิจสู่ตาฮิตินี้ก็คือ การศึกษาเรื่องนี้ และเพื่อตรวจสอบเป็นครั้งแรกว่าอุณหภูมิในเขตร้อนพัฒนาไปยังไงตลอด 20,000 ปีที่ผ่านมา
ภารกิจสู่ทะเลใต้อาจจะฟังดูไม่ยาก แต่ภารกิจก่อนหน้านี้กลับโชคไม่ดีนัก พวกเขาไม่มีทางขุดได้ลึกพอ ต้องใช้ความพยายามและเงินทุนอย่างสูง เพื่อให้ไปถึงปะการังฟอสซิล นักวิทยาศาสตร์จะนำตู้คอนเทนเนอร์ที่บรรจุแน่นหลายตู้ไปด้วย โฮเกอร์คูมานยังคงวุ่นวายกับการจัดของ ในบรรดาสิ่งที่เขาไม่ควรลืมก็คือ กระบอกพลาสติกที่จะใช้เพื่อนำตัวอย่างปะการังขึ้นมาจากห้วงลึก แต่ยังมีคนอื่นที่ตั้งความหวังไว้มากกับปะการัง มิคาอิลชูสเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพอากาศ และหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่ตรวจสอบว่าสภาพอากาศโดยเฉพาะทางทะเลนั้นจะเป็นอย่างไรในอนาคต ชูสและเพื่อนร่วมงานใช้แบบจำลองคอมพิวเตอร์ เพื่อจำลองสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งก่อนในตอนที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในสภาพอากาศของโลก เขาพยายามทำความเข้าใจว่าระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้นสูงอย่างไร และเมื่อใดหลังปลายยุคน้ำแข็งสุดท้าย พวกเขารู้แล้วว่าทำไมมวลน้ำแข็งขนาดมหึมา คงจะละลายและเพิ่มน้ำอีกมหาศาล ให้กับมหาสมุทรภายในระยะเวลาไม่กี่ร้อยปี ปริศนายิ่งใหญ่ที่สุดที่นักวิทยาศาสตร์ต้องเผชิญก็คือ น้ำแข็งทั้งหมดมาจากไหน ทฤษฎีหนึ่งบอกว่ามันคือแผ่นน้ำแข็งขนาดใหญ่ซีกโลกเหนือ คนอื่นๆคิดว่ามันมาจากขั้วโลกใต้ เบาะแสหนึ่งอาจจะเป็นกระแสน้ำวนขนาดมหึมาที่ไหลไปรอบโลก ปั๊มความร้อนนี้ทำให้ซีกโลกเหนือได้รับน้ำอุ่นจากทะเลเขตร้อน ในขณะนี้นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่ามวลน้ำแข็งขนาดมหึมาในซีกโลกเหนือได้ละลาย น้ำจืดนี้จะไหลลงทะเลผ่านอ่าวเม็กซิโก รบกวนระบบกระแสน้ำที่อ่อนไหว กระแสน้ำอุ่นกัลฟ์สตรีมที่ไม่ไหลลื่น ซึ่งทำให้ตอนซีกโลกเหนือกลับหนาวเย็นลงอีกครั้ง นี่คือสิ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์กังวล เพราะการวัดของพวกเขาบอกในสิ่งที่ตรงกันข้าม อากาศไม่ได้หนาวขึ้น แต่มันร้อนขึ้นต่างหาก ผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพอากาศ ศาสตราจารย์มิคาอิลชูสกำลังคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกว่า 20,000 ปีก่อน
นี่คือสถานการณ์จำลองสำคัญครับ นี่คือบิ๊กแบงสุดท้ายจริงๆ เป็นการเปลี่ยนแปลงจากยุคน้ำแข็งสุดท้ายจนถึงปัจจุบันที่เป็นช่วงอากาศอบอุ่นนะครับ ตอนที่ระดับน้ำทะเลเพิ่มสูง 20 เมตรภายในช่วงไม่กี่ร้อยปี มันเป็นสัญญาณที่รุนแรงที่เราได้เห็นจากทั่วโลก เป็นสัญญาณทดสอบที่ถือว่าวิเศษมากสำหรับแบบจำลองสภาพอากาศที่เกิดขึ้น และที่เราสามารถทดสอบได้
ตาฮิติคือกุญแจของปริศนา ด้วยความห่างไกลจากมวลน้ำแข็งของซีกโลกเหนือ คณะสำรวจต้องการบันทึกระดับน้ำทะเลในขณะนั้นอย่างแม่นยำที่สุด ซากปะการังอยู่ห่างจากแนวปะการังในปัจจุบันไม่กี่ร้อยเมตร ดังนั้นเรือจึงต้องลอยลำอยู่ใกล้กับชายฝั่ง ซึ่งทำให้ภารกิจทั้งหมดยิ่งยากขึ้นไปอีก ทีมงาน 58 คนประกอบด้วยลูกเรือ 28 คน และนักวิทยาศาสตร์ 30 คนจาก 4 ทวีป ต่างเข้าร่วมในภารกิจค้นปะการังน้ำตื้นครั้งนี้ ก่อนจะเริ่มขุดเรือต้องหาตำแหน่งให้ได้ซะก่อนด้วยระบบนำร่องดาวเทียม DP Hunter นำไปยังจุดที่เหมาะสม ระบบ Dynamic Positioning ประกอบด้วยหน่วยรับสัญญาณ GPS หลายหน่วยที่หลังคาของสะพานเดินเรือ คอมพิวเตอร์ที่นำข้อมูลเหล่านี้มาเปรียบเทียบกับตัวเลขความลึกที่วัดได้ และหาตำแหน่งที่แม่นยำ กัปตันวิลเลียมโรเจอร์อธิบายปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นขณะเดินเรือ
ตอนนี้เราอยู่ห่างจากแนวปะการังไม่ถึง1,000 ฟุตครับ ซึ่งมีปะการังตั้งแต่ 100 เมตรจนถึงศูนย์ ผมไม่อยากจะไปถึงศูนย์ ถ้ามีอะไรผิดพลาด เราจะต้องตอบสนองได้ในทันทีนะครับ ถ้าเราสูญเสียทุกอย่าง จะต้องใช้เวลาสักพักกว่าที่เครื่องยนต์หลักจะดับ และด้วยเหตุนี้เราจะต้องแน่ใจว่า ตอนนี้เราอยู่ในตำแหน่งที่แม่นยำที่สุด ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากทีเดียวครับ
ทีมสำรวจระบุตำแหน่งการขุดกว่า 30 จุดก่อนหน้าออกเดินทาง และตำแหน่งที่แม่นยำเหล่านี้จะต้องถูกค้นหาให้พบ DP Hunter จะไม่ได้กลับท่าเรือไปอีก 6 สัปดาห์ เพราะจะทำให้เวลามีค่าสูญไปเปล่าๆ ตอนนี้พวกเขาลอยลำอยู่ใกล้แนวปะการังอย่างน่าอันตราย เช่นที่เห็นทุกครั้งเมื่อชะโงกลงไปในน้ำแนวปะการังยังรักษาความลับมาได้จนถึงตอนนี้ ไม่มีใครรู้จักแนวปะการังนอกชายฝั่งตาฮิติดีมากไปกว่าโจเอล โฮเรมพูเลอร์ เขาเป็นนักดำน้ำวิจัยในปาปีตและรู้ว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้อ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงมากแค่ไหน เขาถ่ายภาพและบันทึกแนวปะการังตลอดการดำน้ำกว่า 3,000 ครั้ง ตอนนี้ลากูนกลายเป็นบ้านของเขาไปแล้ว แต่เขารู้สึกวิตก แนวปะการังกำลังเปลี่ยนไป แม้จะช้าแต่ก็แน่นอนผู้เชี่ยวชาญอย่างเขาทำได้เพียงเตือนถึงผลที่จะตามมา
แนวปะการังนั้นเปราะบางมากทีเดียว การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเพียงแค่ 2-3 องศาก็เพียงพอที่จะทำให้อากาศของมันนั้นแย่ลงไปมาก ที่แย่ไปกว่านั้นก็คืออิทธิพลจากภายนอก น้ำจืดหรือน้ำฝน ซึ่งจะนำเอาสารพิษต่อสภาพแวดล้อมมาจากภูเขา มันจะลงมาในทะเลผ่านแม่น้ำและลำธาร และทำให้ปะการังตายได้ในที่สุด ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะนำไปสู่สภาพที่แย่ลงไปอีก ที่จะเกิดขึ้นในโลกของเรา
หากระดับน้ำทะเลสูงขึ้น ผลกระทบคงจะแย่ลงกว่าเดิม แสงแดดที่น้อยลงคงมีผลที่ยากต่อการคาดเดาแนวปะการังเหล่านี้ กระแสน้ำที่ซัดรอบๆสันของแนวปะการังรุนแรง หากเรารู้วิธีเราก็จะเดินทางไปกลับเหนือก้นทะเลได้ ภายในไม่กี่ร้อยปี แนวปะการังนี้จะเปลี่ยนไปจนจำไม่ได้ ความงดงามของมันไม่แน่นอนซะแล้ว กระแสน้ำและอุณหภูมิน้ำทำให้ปะการังต้องปรับตัวอยู่เสมอ แต่นักวิทยาศาสตร์แทบไม่เคยได้ชื่นชมความงดงามใต้ทะเลแม้แต่น้อย สำหรับดร.โทมัส เฟลิส แนวปะการังคือที่ที่รวบรวมความทรงจำของมหาสมุทรเอาไว้
แนวปะการังเขตร้อนอาศัยอยู่ในน้ำตื้นซึ่งมีแสงส่องถึงนะครับ ลึกลงไปประมาณสัก 40 เมตร หากเราพบปะการังที่ตายแล้ว ปะการังฟอสซิลที่ลึกประมาณ 120 เมตร เราจะรู้ว่าในตอนที่มันมีชีวิตอยู่ ระดับน้ำทะเลน่าจะต่ำกว่าทุกวันนี้ 120 เมตรนะครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือหาอายุของปะการังโดยใช้วิธีการเรดิโอคาร์บอนหรือยูเรเนียมทอเรียม ซึ่งจะทำให้เรารู้อายุของปะการังพวกนี้ ถ้าเราหาอายุได้ 21,000 ปี เราก็จะรู้ว่าณตอนนั้นทะเลต่ำกว่านี้ราวๆสัก 120 เมตร
ตารางเวลาบนเรือ DP Hunter เข้มงวดมาก การขุดจะทำวันละ2ก้นทะเลได้ ในอีก 6 สัปดาห์ข้างหน้า สมาชิกทุกคนในทีมสำรวจจะต้องรวมอยู่ในเรือลำเดียว รวมถึงหัวหน้าการขนส่ง ดร.โฮเกอร์ คูมาน
Doczilla สตรีมมิ่งสารคดีระดับโลกภาคไทย ค้นพบสิ่งใหม่ๆ เพียง 79 บาท ที่ doczilla.com
เราต้องอาศัยคนอื่นนะครับ และกลับกันระหว่างการเข้าประจำกะ เราต้องพยายามที่จะทำงานตลอดเวลา เพราะคนอื่นต้องพึ่งพาเรา แต่บนเรือลำนี้ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีครับ
การเตรียมการเสร็จสิ้นแล้ว เริ่มขุดเจาะได้ ปั้นจั่นถูกนำมาใช้ประกอบปลอกนอกของเครื่องขุด เพื่อนำทางแท่นขุด ซึ่งถูกหย่อนลงไปผ่านท่อเหล่านี้ ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นหนักหลายร้อยกิโลกรัม พวกมันจะถูกไขประกอบกันโดยไฮดรอลิก ซึ่งเป็นวิธีที่ช่วยประหยัดเวลาได้มาก วันนี้หัวขุดจะขุดลงไปที่ความลึก 80 เมตร ซึ่งตัวขุดจะต้องยาวถึงขนาดนั้น สูงขึ้นไป1ชั้น เครื่องขุดถูกประกอบขึ้น แท่นที่เรียกว่า Rooster Box ถูกเชื่อมกับก้นทะเลอย่างมั่นคง ผ่านแท่นขุด มันจะห้อยจากหอคอย และแกว่งไกวไปมาจากการเคลื่อนไหวของเรือ การก่อสร้างอาจจะแกว่งได้มากถึง 5 เมตร หากคลื่นแรง ตัวขุดถูกหย่อนลงไปที่ก้นทะเลผ่านปลอกชั้นนอก เมื่อลงไปแล้ว การขุดจะสามารถดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่อง จนกว่าจะถึงความลึกที่ต้องการ ทุกๆเซนติเมตร หมายถึงประวัติศาสตร์โลกหลายปี เมื่อหัวขุดเจาะลงไปที่ระหว่าง 10-40 เมตร กระบอกชั้นในจะเข้ามามีบทบาท มันเองจะถูกหย่อนลงไปตามท่อขุดสู่ชั้นฟอสซิลปะการัง มันจะถูกหย่อนลึกลงไป 80 เมตร และจากที่นั่นอีก 2-3 เมตรลงไปในแนวปะการังซึ่งเก่าแก่หลายพันปี ภายในกระบอกมีท่อพลาสติกจากเบรเมน และหากโชคดีอาจจะมีปะการังเข้าไปอยู่ข้างใน ขณะที่ถูกยกขึ้นมาสู่ผิวน้ำหัวตัดที่ติดกับกระบอกหลักจะเจาะเข้าไปในตะกอนปะการังร่วน โดยผ่านมูลพูที่ท้ายเรือ DP Hunter ปลอกของตัวขุดจะถูกหย่อนลงไปที่ก้นทะเล ทั้งหมดจะยึดกับก้นทะเลด้วยตัวถ่วงน้ำหนัก เครื่องขุดค่อยๆเจาะเข้าไปในหินที่เป็นรูพรุนอย่างช้าๆแต่แม่นยำ กระบอกภายในท่อจะเก็บปะการังซึ่งถูกยกขึ้นมาบนเรือทีละเมตร การสำรวจกินเวลา 41 วัน 41 คืน และระหว่างนั้นจะต้องเจาะลงไปถึง 30 หลุมในแนวปะการังฟอสซิล โทมัส เฟลิส โทรศัพท์ไปที่เรือ ความก้าวหน้าดูจะไปได้สวย เขาหวังว่าจะได้ปะการังชิ้นใหญ่ขึ้นมาบนผิวน้ำ แต่เขาจะไม่มีทางมองข้ามชิ้นไหนไปได้ไม่ว่าจะเล็กแค่ไหนก็ตาม
สำหรับเรา ปะการังคือคลังข้อมูลสภาพอากาศ กุญแจสำคัญของอดีตทำให้เราได้ข้อมูลของปรากฏการณ์อากาศทุกอย่าง แต่มันยากที่จะหาปะการังซึ่งนำมาใช้หาข้อมูลสภาพอากาศที่ต้องการได้ เราไม่รู้ว่าจะได้อะไรจนกว่าจะได้มันมาไว้ในห้องทดลอง มันยากที่จะหาตัวอย่างดีๆ เพราะโครงกระดูกปะการังเปลี่ยนตลอดเวลาในช่วงเวลาหลายพันปี และในบางกรณีมันแตกเสียหายหมด ข้อมูลสภาพอากาศที่ถูกเก็บไว้ในโครงก็จะสูญหายไปด้วยในเวลาเดียวกัน
ล่วงเข้าปลายสัปดาห์แรกงานก็เริ่มเข้าที่ ตัวขุดขุดลึกลงไปในหินมากขึ้นเรื่อยๆ บนดาดฟ้าตัวอย่างแรกถูกนำมาตรวจสอบ นักวิทยาศาสตร์ทั้ง 30 คนจะต้องได้รับปะการังอย่างสม่ำเสมอ ทุกๆ 25 นาทีที่ผ่านไป ตัวอย่างใหม่จะเข้ามา พร้อมด้วยปะการังหลากปริมาณ งานของทีมขุดเจาะจะเสร็จทันทีที่ปะการังถูกนำออกจากกระบอก ความรับผิดชอบจะถูกส่งผ่านไปที่โฮเกอร์คูมาน แต่บ่อยครั้งที่ปะการังไม่ยอมออกมา จึงต้องใช้แรงดันช่วย ซึ่งไม่ใช่เรื่องดี เพราะปะการังจะแตก แม้กระนั้นแกนที่ดูไร้ประโยชน์พวกนี้กลับมีข้อมูลที่ประเมินค่าไม่ได้ ประวัติศาสตร์อากาศนานถึง 500 ปีอาจจะถูกเก็บไว้ภายในปะการัง 1 เมตร ไม่ต้องสงสัยว่ามันจะถูกจับอย่างระวังมือ หากชิ้นส่วนปะการังถูกนำไปปะปนกัน ผลที่ได้ในอนาคตจะใช้การไม่ได้ ผู้เชี่ยวชาญต้องรอนานเพื่อก้อนหินกองนี้ แต่ท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมด โฮเกอร์คูมานก็ยังต้องใจเย็น
ต้องอาศัยสมาธิอย่างสูงครับ แม้ว่าจะไม่ได้ดูเป็นแบบนั้น เหนือสิ่งอื่นใดเราจะต้องใจเย็นนะครับ และก็อย่าสับสน
แกนนั้นถูกฉวยออกไปจากมือของเขาจริงๆ การตรวจสอบแรกเกิดขึ้นในห้องทดลองบนเรือ DP Hunter กลุ่มห้องทดลองได้ถูกตั้งขึ้นบนดาดฟ้า เป็นห้องที่เคลื่อนที่ได้ คนแรกที่ได้เข้าถึงก็คือนักธรณีวิทยาชาวญี่ปุ่น ซึ่งถ่ายภาพของทุกชิ้น การตรวจสอบจะต้องทำอย่างรวดเร็ว เพราะปะการังไม่เคยถูกเปิดรับอากาศของเขตร้อนนานเกินไป นักชีววิทยาชาวสวิสกำลังมองหาหลักฐานที่ว่าแนวปะการังไม่ควรถูกสร้างโดยปะการังแม้แต่น้อย แต่ควรจะเป็นจุลชีพ พวกเขาโชคดี เพราะลึกลงไปในหินฟอสซิลมีสัญญาณของสิ่งมีชีวิต นี่อาจจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับต้นกำเนิดของปะการังแบบที่เรารู้จักในวันนี้ แนวคิดหนึ่งก็คือปะการังอาจจะแค่มาเกาะบนแนวปะการังที่มีอยู่แล้ว มีปริศนาอันซับซ้อนหลายอย่างที่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถแก้ไขได้ ตัวอย่างเช่น เกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่นี่ในตอนปลายยุคน้ำแข็งสุดท้าย สิ่งนี้ทำให้งานของนักสภาพอากาศวิทยาลำบากมากขึ้น เพราะเพื่อจะมองเข้าไปในอนาคต พวกเขาต้องการข้อมูลที่เชื่อถือได้จากอดีต สิ่งที่พวกเขาพยายามทำก็คือปะติดปะต่ออดีตเข้าด้วยกัน เพื่อจะพยากรณ์สำหรับหลายร้อยปีข้างหน้า แบบจำลองสภาพอากาศเกิดจากหลายสิ่ง รวมถึงตัวอย่างปะการังที่กินเวลานานกว่าหมื่นปี ยิ่งฐานข้อมูลจากอดีตดีมากเท่าไหร่ คำพยากรณ์ของอนาคตยิ่งแม่นยำขึ้นเท่านั้น แบบจำลองสภาพอากาศหลายแบบขัดแย้งกันอย่างหนัก เมื่อพูดถึงการพยากรณ์
มันคุ้มที่มองย้อนเข้าไปในอดีตด้วยเหตุผลเพราะระบบสภาพอากาศทำให้เราได้ความหลากหลายในธรรมชาติ และช่วยให้เราเข้าใจว่าสภาพอากาศทำงานอย่างไร เพราะเราไม่รู้จริงๆแม้กระทั่งวันนี้นะครับสิ่งนี้สำคัญมากทีเดียวที่จะย้อนกลับไปดู
บนเรือ DP Hunter การวิเคราะห์ยังดำเนินต่อไป X-ray Sensor ทำให้เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นภายในหินปูนเหล่านี้ ข้อมูลมากมายกำลังก่อตัวกลายเป็นภาพ ฟองอากาศและเส้นกิ่งก้านสามารถแยกแยะออกมาได้ เบาะแสอันมีค่าซึ่งมีมาตั้งแต่ยุคที่ปะการังก่อตัวขึ้น ก่อนที่แกนแรกจะถูกส่งเดินทางไปสู่ห้องทดลองอันไกลโพ้น โฮเกอร์คูมานจะต้องเก็บตัวอย่างไว้ในตู้แช่เย็น ซึ่งอุณหภูมิเท่ากับ 4 องศาเซลเซียส นั่นคือความเย็นเท่ากับความลึก 100 เมตร งานบน DP Hunter ลุล่วงไปกว่าครึ่งแล้ว ถึงเวลาจะต้องกักตุนตัวอย่าง
สำหรับตอนนี้ภารกิจถือว่าประสบความสำเร็จครับเมื่อแกนถูกสกัดออกมา เราเห็นว่านักวิทยาศาสตร์ต่างรีบเร่งมาที่นี่ พวกเขาพอใจมากทีเดียวครับ พวกเขานึกไปถึงงานที่รออยู่เบื้องหน้าแล้ว ทุกคนอารมณ์ดีมากและก็ตื่นเต้นกับสิ่งที่ได้เกิดขึ้นนะครับ เราตื่นเต้นกันมากทีเดียวกับสิ่งที่ได้ทำลงไป
หลังการบิน 25 ชั่วโมง ตัวอย่างแรกก็มาถึงเบรเมน โทมัส เฟลิส รับสิ่งที่ส่งมาโดยไม่เกี่ยงงอน และไม่นานหลังแก้ห่อบรรจุ เขาก็พบสิ่งแรกซึ่งสร้างความประหลาดใจ ดูเหมือนความหวังที่อยากจะได้ปะการังของเขาเป็นจริงแล้ว
พวกเขาสามารถขุดปะการังออกมาได้ ไม่ว่าจะโดยบังเอิญหรือวางแผนที่ดี ด้วยความกว้าง3 เมตร 50 มันค่อนข้างพิเศษทีเดียวนะครับ ในแง่นั้นความหวังของผมก็เติมเต็มแล้ว และถือว่ามากกว่าด้วยนะครับ
ในเบรเมนถึงเวลาต้องเริ่มการวิเคราะห์รายละเอียดที่กินเวลามาก ทั้งการวัด บันทึก วัด และบันทึก รวบรวมข้อมูลสำหรับแบบจำลองสภาพอากาศในอนาคต แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ระบุอายุของปะการัง เพื่อจะทำเรื่องนี้จำเป็นมากที่จะต้องนำตัวอย่างจากทุกแกนตามช่วงเวลาที่สม่ำเสมอ นั่นหมายถึงต้องขุดลงไปอีก แต่คราวนี้ในห้องทดลอง เพราะทุกชิ้นส่วนอาจจะเป็นตัวต่อชิ้นสำคัญ ที่บอกเราได้ว่าเกิดอะไรขึ้นตอนปลายยุคน้ำแข็ง ศาสตราจารย์มิคาอิลชูสให้คำอธิบายในเรื่องนี้
นี่คือสิ่งที่เราหวังเอาไว้ครับผมเชื่อมั่นว่านั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในการเปลี่ยนผ่านจากยุคน้ำแข็งสุดท้ายมาสู่ยุคอบอุ่น ในปัจจุบันเรามีตัวอย่างที่ดีที่แสดงให้เห็นว่าเปลือกน้ำแข็งสลายตัวอย่างไร และยิ่งเราเข้าใจมันดีขึ้น การจำลองแบบจำลองคอมพิวเตอร์ของเราก็ยิ่งดีขึ้น และเราจะยิ่งเชื่อมั่นในคำพยากรณ์เกี่ยวกับพฤติกรรมของเปลือกน้ำแข็ง ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างดีทีเดียวนะครับ จากหลักฐานทั้งหมดที่มี
นั่นจะช่วยให้เราเข้าใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นที่ระดับน้ำทะเล เพราะระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น เช่นหลังยุคน้ำแข็งสุดท้าย จะมีผลกระทบที่สำคัญ ไม่เฉพาะเกาะในทะเลใต้ แต่นั่นเป็นแค่เหตุผลหนึ่งที่ทำให้การสำรวจตาฮิติเป็นสิ่งสำคัญ มันจะช่วยให้เข้าใจว่าบริเวณชายฝั่งทั่วโลกจะยังปลอดภัยจากทะเลหรือไม่
ภาพจำลองที่เรามีตอนนี้สำหรับอีก100 ปีข้างหน้า ชี้ไปถึงการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลประมาณ 50 เซนติเมตร เป็นค่าเฉลี่ยทั่วโลกครับ แต่ยังไม่ได้หักความต่างในแง่ของแต่ละภูมิภาค มันคงวัดไม่ได้เป็นเมตรนะครับ แต่ความต่างผมเชื่อว่าจะต้องมีอย่างแน่นอน ในแต่ละพื้นที่ที่วัดได้
นอกจากขั้วน้ำแข็งที่มีส่วนแล้ว น้ำยังขยายตัวไปพร้อมกับอุณหภูมิเช่นเดียวกับสิ่งอื่นๆ ดังนั้นภาวะโลกร้อนจึงหมายถึงมหาสมุทรต้องการพื้นที่มากขึ้น มันจึงคุกคามแนวชายฝั่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน ครึ่งเมตรก็อาจจะฟังดูไม่มาก แต่สำหรับหลายบริเวณแค่นั้นก็ถือว่ามากเกินไป สิ่งที่น่าเศร้าคือเราป้องกันมันไม่ได้แล้ว ไม่ว่าเราจะทำอย่างไรในตอนนี้
ถ้าเราคิดล่วงหน้าไปไกล แม้จะคิดบนข้อสมมติฐานที่ว่าเราสามารถลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจกลงได้เหลือศูนย์ ซึ่งไม่มีทางเป็นจริงแบบนั้นได้นะครับ ถึงแม้กระนั้นระดับน้ำทะเลก็จะไม่ได้เป็นแบบนี้ในตอนนี้ เพราะขั้วน้ำแข็งตอบสนองช้ามากทีเดียว เราสามารถทำนายได้ว่า ระดับน้ำทะเลจะเพิ่มสูงจนถึงกระทั่งปี 3000
ภารกิจตาฮิติเป็นภารกิจวิจัยสภาพอากาศที่ประสบความสำเร็จโดยรวม แกนที่ได้จะทำให้เข้าใจสภาพอากาศมากขึ้น จากนี้ไปนักวิจัยจะได้เข้าถึงปะการังจากยุคนี้เป็นครั้งแรก และแม้ว่าอาจจะใช้เวลาหลายปีประเมินผล ผู้นำคณะสำรวจชาวฝรั่งเศส กิลเบิร์ต คาโมน ก็ยังมีเรื่องตื่นเต้น เพื่อประกาศในการประชุมปิดโครงการ
ตอนแรกเราสนใจในช่วง 20,000 ปีก่อนครับ แต่แน่นอนเราอยากรู้ว่าเราจะได้อะไรบ้าง แต่สิ่งที่เราได้เป็นลำดับแนวปะการังที่มีความแตกต่าง เก่าแก่กว่าอาจจะมาจาก 30,000 ปีก่อน มากกว่า 20,000 ปีด้วยซ้ำไป
ระหว่าง 6 สัปดาห์ของการสำรวจ ปะการังทั้งสิ้น 620 เมตรได้ถูกขุดออกมา แต่ตัวอย่างส่วนใหญ่ไม่ได้ถูกนำมาวิเคราะห์หรืออย่างน้อยก็ยังไม่ใช่ขณะนี้ พวกมันจะถูกเก็บไว้เพื่ออนาคตในโรงเก็บที่ใหญ่และเป็นอันดับ2ของโลก ตัวอย่างที่ขุดได้ 130,000 ชิ้นจากทั่วโลกถูกเก็บไว้ที่นี่ และมีพื้นที่สำหรับอีกกว่าแสนชิ้น ไม่มีใครรู้ว่าสมบัติที่เงียบงันเหล่านี้จะหลับไหลไปอีกนานเท่าใด บางทีในอนาคตอาจจะมีวิธีการตรวจสอบที่ดีกว่าซึ่ง
เพียบ Full HD 79 บาท ที่ doxilla.com